ป่าเลยลูก จะฝากด้วยค่ะเด้อกินลูกชิ้นกับน้ำเย็นๆไปก่อนด้วยค่ะ <laughs> จ้าโอเคค่ะ อันเห็นใจทุกโต๊ะนะคะ
จะไปกรุงเทพมาจากเลย
ค่ะลูก ต่อไป อะไรก๋วยเตี๋ยวกี่ถ้วย
สามมีขาวหนึ่งเล็กสองพิเศษหมด
มีขาวหนึ่งเลขสองนะคะ มีขาวหนึ่งเลขสอง มีขาวหนึ่งแล้วก็เลขสองนะคะ น้ำตกหมดใช่ไหม
จ้ะ
มีขาวหนึ่งเลขสองต้องทองจำด้วยเก่งบ่ทองจำบ่ได้ด้วย
พิเศษ
พิเศษทั้งนั้นนะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่กรุงไทย โอ้ยเสียง โอ้ย
เส้นหมี่หนึ่งเลขสอง มันบ่ทองจำบ่ได้ดอก มันได้ไหมเนี่ยไฟได้อยู่นะ เลขสองนะจ๊ะ
ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยครับ
มาเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งความวุ่นวายซอยกันเด้อค่ะ เนี่ยมันสิไปอ้อยอิงไปสิไปกับสิไปเป็นนางสาวไทยบ่ได้เก่งเราขายดีไง คนบ่เข้าใจกันว่า อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นก็บ่มาเบิ่งนี่เนาะ ปลีตนะหามาก็นี่ก็มาหาที่ก็มาหัน เพิ่นว่า แม่หอยเฮ็ดฟ้าวเป็นตาบ่แซ่บเนาะว่าซั่น แต่ก็แซ่บนะคะ
พี่เก่งหล่อมาก อยากไปเจอแม่หอยจังเลยค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ แม่หอยก็อยู่บ้านนี่ล่ะบ่ไปไสดอกจ้า เลขสองนะจ๊ะ พอไฟได้บ่เนี่ย เบิ่งไฟให้แหน่ได้อยู่แม่นบ่ พอเป็นมันเป็นอืดๆเด้ น้ำตกหมดใช่ไหมลูก
น้ำตกหมด
น้ำตก
เป็นน้ำใสแทน
แม่นน้ำตกหมดทั้งสามนะจ๊ะจะได้อันนี้ว่าปลีต้นมกปะเดกราบ
แม่เก่งและทำเร็วมาก
เก่งเด้อบ่เก่งบ่ได้ เขาสัมปทานลูกค้าเต็มเลย แล้วก็ทำคนเดียวอ่ะ
เช้าคนในหมู่บ้าน
อันนั้นไม่เห็นมีเส้นเลย
มันบ่ทันใส่เส้นเก่งเวลาเราลวกน้ำตกเราลวกพร้อมกันไง จะสมองเป็ดเลยเธอน่ะ มันต้องมี
ดูสิใส่น้ำก่อน
เอา ถ้าเบิ้งโลดถ้าเบิ้งโลด มันสิมีอันนั้นอยู่ในนี่ล่ะเราก็ใส่น้ำก็นั่นไง แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มอีกไอ้เก่ง
ไม่ใช่แล้ว
จะเป็นยากน้ำเนาะ
เอาก็ตอนไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ยก็เคยสะเม มันจะเจอทุกสถานการณ์เราต้องพลิกแพลงให้มันได้ เราต้องพลิกแพลงให้มันได้อ่ะ
ใส่น้ำไว้ก่อน
เออเวลาเขาก็ใส่เพิ่มอีกตัว เขากับมีแนวเห็ดอยู่หันละแม่ พิเศษหมดใช่ไหมลูก นี่ไม่เอา
เออ
ก็ได้ไง
ก็นั่นไง
อันอีหลับอันพักครึ่งชายไปซอย
เคยสแมัเออ
ล่างให้แม่เนี่ยไปซอยล่างเนี่ย
ซอยอีกแล้วนี่หมดแล้วหรอ
หมดแล้ว อ่ะอีหยังล่ะ อ่ะพักครึ่งชายอยู่ในหัน
แต่งชุดนี้เหมือนเมียฝรั่งเลย
เมียฝรั่งจะมาขายตำบักหุ่งด้วยค่ะ
แม่สอนภาษาเทพให้หน่อย ให้พ่อทำบ้างสิคะแม่ พ่อก็ทำอย่างอื่น
พ่อก็อยู่เบื้องหลัง
พ่อก็เตรียมของเหมือนกัน
พ่อก็ทำเหมือนกันนะคะ
เก่งน่ารักแม่ยิ่งน่ารักดูเถอะค่ะ
อ๋อมาลิง อุ้ย
เก่งโดนบ่นอีกแล้วหนึ่งกลุ่ม ไม่ได้บ่นแล้วก็ไม่ได้แกล้งแม่ด้วยนะ
คอยดู คอยดูมันจะเลิศน่ะ
ก็ต้องบอกไงเราไม่เคยเห็นเราก็ต้องบอกไง
ว่าเคยก็ต้องเคยทุกอย่างก็ต้องเคยนะคะ
เจ้าคืองามแท้วันนี้
นั่นเลิศบ่ เลิศปะเนี่ยเก่ง ก็เลิศปะนี่ตัว
สามชาม
3 ชามนะคะพร้อมกัน
ทำพร้อมกันกับตามทีละชามแล้วเดี๋ยว
ของพี่เพิ่มตำป้าค่ะ
ดูพิเศษนะครับ
แต่ว่าสิเอาออกอยู่ด้วยลูกขีดนั่นมันโลลงซื่อๆ
อยากไปอุดหนุนแม่อยากกินทุกอย่าง
มาเลยจ้ะ6 6
โดยเฉพาะตำรู
6 6 6 6 7 6 7
วันนี้เก่งได้งานไหมได้เป็นประโยชน์หรือเปล่าวันนี้เป็นครับ
ว่าเป็นดอก
น้องเก่งอย่าแกล้งแม่หอยไม่ได้แกล้ง
นั่นเห็นบ่มันก็เลิศแต่มันก็เลวสิ
เอิมก็เลิศ
อันอีหล่าไปซอยครึ่งชายให้ย้ายไป
บ่หัวก็มา
มีพิเศษมีลูกชิ้นลูกหมู
ล้างแล้วมันบ่โอเค ซอยประทัน มีจะอยู่ไส
เออเด็ดเอาได้อยู่หอมหอม เหมือนเราเด็ด ใบมะกรูดอะไรเงี้ย
เห็นมั้ยน่ะมันก็เลิศไปนั่นตัว เราต้องทำพริกแกงเก่งก๋วยเตี๋ยวกันเบิดเลยทีนี้ขอดหม้อแล้ว นั่นไง
นั่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือข้าวผัดทะเลอย่างเดียวมันบ่ ข้าวผัดทะเลนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อข้าวผัดทะเลอีกจานหนึ่งกันแม่น้องเฮาเด้อจ้ะ เอาอันย่านอันนี้เนาะ เพราะว่าแม่หอยทำคนเดียวค่ะ ข้าวผัดทะเลนะคะ เอาเพิ่นสร้างตำป้าเพิ่มอันโต๊ะไดสนาลา เอาค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ บ่ต่อเนื่องบอกคะจ้า แม่หอยกับต่อเนื่องบ่ได้เนาะจ้า เดี๋ยวค่ะต่อให้อยู่จ้าต้องงวดจ้า09คือต่อไปกับ90นะคะ90นะคะเด้อต่อไปอ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวผัดกะเพรา อันนึงกันค่ะโอ้ข้าวผัดจ้า เดี๋ยวค่ะจะต่อให้นะคะตามค่ะเดี๋ยวเธอครูค่ะเดี๋ยวเธอละ ตามมาฮะตัวหนึ่ง อันนี้ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดทะเลใช่ไหม ผัดข้าวเดียวทะเลจ้า ข้าวผัดทะเลนะจ๊ะ
ชามกี่บาท สวยสมวัยค่ะ
ผัดทะเลจ้ะ ต้องทวนต่อบ่ทวนบ่ได้มันลืมข้าวผัดทะเลนะจ๊ะ
ใช่ตรงนี้เยอะนะครับมีเสียงอะไรสบาย คุณแม่หอยเหมือนผู้ดีอังกฤษสวยมากจ้า เหมือนไหม
ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ
วันนี้เหมือนคุณหญิงเลยค่ะ
อีหลาซอยแต่งใส่ข้าวผัดไปลูก
น้องวุฒิไม่ได้มาช่วยแล้ว
บอมันติดผู้ชาย มันติดผู้ชาย
ชอบดูค่ะ คุณนายเมียฝรั่ง เออ สมาคมแม่บ้านละหนึ่ง
โอ้ยเด่นออกที่ดีเนาะ
เออ
มันก็เด่นออกมา
ทำงานที่เกาหลีดูไปยิ้มไปค่ะ
ขอบคุณจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ย
คนส่งขาแล้วแม่
ฮะ
ล่าสุดกุ้งกระโดดออกไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะ ทีนี้ตำมั่วต่อนะคะตำมั่วหนึ่งโคกนะคะ ฮะแม่นบ่มันตัวนี้ตำ ป้าน่ะจ้ะ หนึ่งโคกก่อนนะคะเดี๋ยวจะดูแลต่อไปนะคะของเฮาเบิดไปตัวนั้น
หมดแล้วเหลือข้าวผัด
เหลือก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย
เอาแล้วก็เตี๋ยวอีกสอง
โอ้ทันทีอันนี้ออกมาเตรียมยุคก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม <laughs> น้องเขาลืมน้องเขาก็งานยุ่งเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเฮ็ดไปแล้วเด้ น้องบ่เห็นเฮ็ดไปแล้วเด้ไม่เฮ็ดเรียบไปแล้วเด้ น้องก็งานยุ่งเหมือนกันค่ะขอโทษนะคะ <laughs> เฮ็ดไปแต่ว่าเฮ็ดไปพร้อมอันนั้นล่ะ เฮ็ดไปพร้อมอันถ้วยแรกกันล่ะ <laughs> ว่ามันออกไปเรียกไว้
เหลืออะไรแม่เหลือข้าวผัดเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะ เหลือดูแลโต๊ะหนึ่งนะคะ โต๊ะหนึ่งมีอะไรบ้างเนาะ
โต๊ะไหนโต๊ะ
นี่โต๊ะหนึ่งอะ โต๊ะหนึ่งมีอะไรบ้าง
ตำทะเล
อ่าฮะ
อ๋อผสมเกี๊ยว
น้ำยากะทิพอไหม
ขวดเอาได้อยู่ ขวดเอาให้เห็ดแบบนั้นเพิ่นล้นๆเอา ขวดเอาได้
ข้าวผัดรวมมิตร ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวก็สิเบิดเลย ก๋วยเตี๋ยวก็จะหมดนะ ขนมเส้น ขนมจีนหมดแล้ว จับนี่ปะถ้วยหนึ่งมันปะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ตำตัวนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ